สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกค้าครับ วันนี้อยู่กับผมเซลเต้นะครับที่ Perfect Car วันนี้ผมมาส่งมอบรถให้กับลูกค้าสุดพิเศษ สอง ท่านนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของลูกค้ากันนะครับ สวัสดีครับพี่สมบัติ สวัสดีครับคุณพ่อครับ ผมขอสอบถามความรู้สึกการรับรถวันนี้หน่อยรู้สึกยังไงบ้างครับ
เปียกครับฝนตก
เปียกแล้วแล้วคุณพ่อคุณพ่อรู้สึกไงบ้าง
สบายดี <laughs> เรียบดีเรียบร้อยดีเรียบร้อย
แล้วตอนวันที่มาดูรถครั้งแรกเนี่ยคุณพ่อเห็นคันนี้แวบแรกรู้สึกยังไงครับคุณพ่อ
รู้สึกถูกใจ
ถูกใจเลยเอาเลยโอเค
เออ เอาเลย
ก็พี่สมบัติก็ตามใจคุณพ่อเลยใช่ไหม
ตามครับ
โอเคงั้นผมขอสอบถามนิดนึงครับของพี่สมบัติเนี่ยตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
เป็นเจ้าหน้าที่ไอทีที่โรงพยาบาลครับ
อ๋อเป็นเจ้าที่ไอทีที่โรงพยาบาลรายได้ต่อเดือนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณถ้าตอนนี้อยู่ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ด
อ่าหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับจัดไฟแนนซ์ระยะเวลาการจัดไฟแนนซ์พี่ไวไหม
ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันเดียวนะครับคือวันเดียวก็คือมาจัดปุ๊บเนี่ยอีกวันก็คือรู้ผลเลยนะครับก็สำหรับลูกค้านะครับดูรถ Altis ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับราคาอยู่ สี่แสนกว่าบาทเงินเดือน หมื่นห้าหมื่นหกพัน ซื้อได้แล้วคนเดียวด้วยนะครับก็สำหรับลูกค้าที่ถูกใจอยากมีรถใช้นะครับอ่าออกรถง่ายๆนะครับแล้วก็การบริการเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยการรับประกันมีพร้อมเนี่ยมาหาผมที่เซลเต้เพอร์เฟคคาร์ได้เลยนะครับอ่าใครที่สนใจสามารถโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตส่งมอบให้กับลูกค้าคนสำคัญสองท่านนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ